ดูครูดิเห็นครูปะเนี่ยครูไหมยัง
ครูไม่อยู่มึงดูด้านในเหอะ
ดูเลยไอ้ใหม่ครูมายังดูครูดิ
มองไม่เห็น มายังเห็นยัง
ยังไม่มายังไม่มา
ไปเข้าไป
เข้าไปแล้ว ไหนครู
ไหนครู
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เอาเข้ามาทีละคนนะ
ใจเย็นยังไม่มาครูยังไม่มา
ใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยแล้วมารออยู่นี่ทำไมไม่รีบครูยังไม่มา
ค่อยๆพี่ค่อยลงค่อยๆลงค่อยๆลง
ยังไม่มา
เอ๊ะหยุด เอ๊ะไปไหนกันมาไปไหนกันมา
สวัสดีค่ะ
ครูพักเที่ยงก็ไปกินข้าวมา
คุณเหนื่อยหรอ
โอ้มันไม่อร่อย
มันไม่เล่มันไม่แซ่บ
มันไม่ล
มันไม่แซ่บเฮ้ยครูแล้วทำไมแฟนครูไปอยู่นู่น
ไหน
ไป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 
ได้ยก เด็กพวกนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะจะหักคะแนนให้หมดเลย โอ้ยยังไม่ได้ตีเลย
เฮ้ย
ครูจะทำอะไรพี่ใหม่เนี่ย
ครูจะทำอะไร
ทำอะไร
ครูจะทำอะไร
ครูจะทำเพื่ออะไร
เนี่ย ทำไมพี่ใหม่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่ใหม่ไม่ได้มาโรงเรียนสายพี่ใหม่มาโรงเรียน
พี่ใหม่ไม่ได้ทำผิดเลยพี่ใหม่เป็นเด็กดีมากเลยพี่ใหม่อะใช่ไหมหนูเนี่ย
พวกเธอหายใจทางไหนกันเนี่ยฮะ
ตูด
ฉันกำลังซ้อมละครอยู่
ขัดทำไมเนี่ย
ละคร
อะไร
ละครอะไรก็ครูง้างนี้แล้วเนี่ย
ละครไหวใจร้ายไงบนเวทีเนี่ย
เขาจัดเวทีแล้วไม่เห็นหรือไง
ละครอะไรนะครูครูไหวใจร้าย
ครูไหวใจร้าย
ใช่เคยดูไหม
ไม่เคย
โอ้ยแล้วพวกเธอก็มาดูนี่นะหมด
แสดงสองคนเนี่ยนะครู
ก็ซ้อมสองคนก่อนเดี๋ยวพวกเธอก็ต้องเข้าบทด้วย
นะจะเอาพวกเราไปเข้าบทอีก
ไม่รู้เรื่องอีกแล้วค่ะจังหวะมาก
ไม่ได้บอกในไลน์กลุ่มเลยว่าจะเอาเราไปเข้าบท
ก็แจ้งทีละคนไงเนี่ยกำลังซ้อมกับใหม่อยู่ต่อไป
โอเคโอเค
ครูมันควรซ้อมพร้อมกันไหม
โอ้แล้วดูดิเนี่ยหมดอารมณ์เลยเนี่ย
จะได้ดูด้วยว่าพี่ใหม่ทำยังไงบ้าง
กำลัง inner กำลังได้ feel เนี่ยพวกเธอมาช็อต feel มากเลย ไม่ได้เรื่องเลยพวกเธอนี่
ครูคะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะครู
โอ้วันนี้เก่งมากเลยมาเช้ากันมากๆ
กินข้าวกัน
In the good
ไม่ร้อนนะรีบเข้าโรงเรียนดิเออ
เฮ้ยทักทายครูกันก่อน
ไปไหนสวัสดีครูหรือยัง
อ้าวครูสวัสดีครับ
ทางนี้
อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่หยกจีบครูเหรอ
ครูเป็นครูใส่เอวลงเอวลอย
นักเรียนมันไหน
โชว์ดิโชว์เอวลอย
ลอยดิ
โชว์เอวลอยนี่โชว์เอวลอยนี่ดูเราเปล่านี่นี่ดูดูดู
เอ้ยมาเปิดภูมิโชว์อะไรหน้า
อ่ะครูก็เปิดโชว์
เปิดเนี่ยแปลงไหน
ไม่เห็นสะดือไงครูไม่เห็น
ไม่ไงสถานที่ราชการ
เห็นสะดือเออยกเนี่ยก็ไม่เห็น
ไม่เห็นสะดือไม่มี
โอ้ไม่ต้องมาแซวครูไปกันได้แล้วไปเดี๋ยวจะเข้าเรียนแล้ว
ครู
เสื้อลายขาวดำกางเกงลายขาวดำ
สวย
กางเกงดำเอวลอยเสื้อขาวเสื้อขาวดำกางเกงขาวดำ
ครูอะไรของครูเนี่ย
ต้องไปเรียนต่อ
จะมาบอกจะมาถามเธอว่าไม่พักกินข้าวหรอ
ต้นไม้อยู่
พี่ไม้
แฉะหมดแล้วน่ะพอแล้ว
พักเที่ยงเสร็จต้องไปกินข้าวเอ้ยไม่ใช่ต้องไปทำงาน
ก็ไปก่อนเลย
ไม่จะโอ้
ยังไม่ไปอีก
มันต้องไปเรียนต่อเนี่ยไปเรียนไงอาจารย์ด่าโอ้ย
ครูเปียกมาเลยเนี่ยเห็นไหมเซ็กซี่ใช่แล้วครูจะไปสอนหนังสือยังไงเนี่ยฮะชุดครู
ไปสักทีสิ
หักคะแนนเธอ
หักคะแนนอะไรไปได้แล้ว
ยังไม่เลิกอีกยัง
ไปสิรดน้ำต้นไม้อยู่
เปียกแล้วเนี่ยโอ้โหเปียกถึงข้างในแก้ว
ไปครู